แอ๋แล้วรถคันนั้นขนจักรยานไปไหนเนาะต้องตามไปดูซะหน่อยแล้ว ที่แท้ก็มาที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงกับเรานี่เองค่ะอ๋อจะกางเต็นท์หรือจะเข้าบ้านพักของอุทยานเลือกได้ตามใจเลยค่ะ บรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนั้นเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาโล่งใหญ่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาชนิดตกกลางคืนจะออกมาส่องสัตว์ก็ได้นะคะมีเจ้าหน้าที่อุทยานเขาดูแลเป็นอย่างดีค่ะและเมื่อตื่นมาในยามเช้านั้นก็จะได้แตะสายหมอกสูดอากาศบริสุทธิ์ฟอกปอดให้สดชื่นพอสายหน่อยก็มาปั่นจักรยานเล่นกินลมแบบนี้ได้อีกค่ะแหมทุ่งแสลงหลวงมีดีอย่างนี้นี่เอง